มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้โมจะพาทุกคนนะคะมากินเมนูที่ตำตำยำยำจากทางร้านแซ่บโอชานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ เป็นตำตำแซ่บๆเลยเริ่มจากอะไรดีนะตำกุ้งสดโคตรแซ่บนะคะ นี่เป็นจานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ สีแบบนัวมาก สีแล้วก็กลิ่นนี่คือแบบ นัว โมคิดว่าโมน่าจะชอบนะ ขอซดน้ำก่อนได้ไหม
อืม
นี่
<laughs> ไปทำหน้าไงนะ
นัว ตำกุ้งสดโคตรแซ่บ รสชาติเหมือนที่โมเคยกินที่บ้านนอกอ่ะ
อืม
มันแซ่บอ่ะ แซ่บแบบบ้านนอกอ่ะ นัว
แบบบ้านนอกนี่ก็คือดีหรือไม่ดีคะ
ดี
อ้าวชอบเลย
ปลาร้าคืออร่อย เมนูแบบหลากหลายมากนะทุกคน นี่ก็คือยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกนะ แต่ว่าจานไม่พอ อันนี้คือเมนูที่2นะคะ ก็เป็นเหลาซีฟู้ดโคตรแซ่บ นี่ ซีฟู้ดก็จะมีในนี้ก็จะมีหอยนางรมนะคะ แล้วก็มีกุ้งสด มีปูม้าเนาะ นี่ ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ มาค่ะทุกคน นัว
รสชาติน้ำเหมือนอันเมื่อกี้ไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน เอารสชาติต่างกันเหรอ
ใช่ต่างกัน อันนี้จะมีความแบบความนัวความแซ่บ แต่อันนี้จะมีความแบบนัว คือเน้นปลาร้ากลมกล่อม ชอบชอบ
<laughs> หิวอ่ะกินเร็วขนาดนั้น
ขอลองหอยก่อน หอยเขาตัวใหญ่นะ อันนี้แล้วก็ กุ้ง
มาเป็นเพื่อนกันเหรอ
หอยนางรมกุ้ง ใส่หอมแดงไปหน่อยนะจ๊ะ แซ่บแซ่บ อร่อย แซ่บนะคะทุกคน มา เดี๋ยวโมจะมาพักเบรกตัดเผ็ดนะคะ กันด้วยเมนูขาหมูเยอรมันนะคะ
ทำไมวันนี้ตาโตจังเลย
อร่อย ใส่กล่องมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าจานไม่พอนะทุกคน นี่
ว้าว
ใหญ่มากเลยอ่ะจะกินหมดไหมเนี่ยสองคนอ่ะ
ไม่มีทางเอ้ยน้องทำอะไรน้องจะกัดเลย
ใช่เขาจะกัดเลยเพราะว่ามันไม่มีที่วาง
<laughs> น้องเหมือนมนุษย์หินฟลินสโตน
อันนี้ก็คือน้ำจิ้มเขานะคะก็เป็นน้ำจิ้มขาหมูปกติราดลงไป อ้ำเลยนะทุกคน ยังร้อนๆกรอบๆอยู่เลยอร่อยค่ะ หนังกรอบ
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
อร่อย
ยั่วยวนเขามากเลย
ไม่ให้ยั่วยวน
อือหือ
เมนูต่อไปก็จะเป็นยำแซลมอนนะคะนี่ แซลมอนก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ซดน้ำด้วยอันนี้เป็นยำแซลมอนที่เขาใส่วาซาบิด้วยนะทุกคนจะได้กลิ่นแบบวาซาบิด้วยนะถ้าใครชอบแบบแนวนี้นะก็คิดว่าน่าจะชอบ
จมูกดีเหรอได้กินเหมือนจะบีเนี่ย
กินวาซาบิ ก็เป็นยำที่ผสมวาซาบินะ
สามอย่างนี้ก็คือต่างกันหมดเลยน้ำยำอ่ะ
ใช่
แล้วน้องชอบแบบไหนที่สุด
อร่อย เขาชอบแบบสองอย่างนี้ อันนี้มันจะมีให้ความแบบให้ความแซ่บอะแซ่บแบบแซ่บลาวเลยอะอันนี้ก็จะมีความนัวๆกลมกล่อมของปลาร้าหน่อยเหมาะสำหรับเกาเหลาอะแหละมาต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นเมนูยำหอยนางรมนะคะหอยนางรมเขาใหญ่นะ
อ๋อ
ว้า
เฮ้ยกินคำนั้นเลย
ไม่ใช่ตักให้ดูเฉยๆหอมเจียวราด โรย ยำหอยนางรม หอยอวบ ก็มาตรฐานนะคะ ตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะอันนี้เมนูที่นิวชอบนะโมขอชิมหน่อยละกันนะขอไข่เค็มหน่อยนิดนึง เปรี้ยวๆหวานๆก็อร่อยดีนอกจากที่ทางร้านนะคะเขาจะมีเมนูที่เป็นตำๆยำๆนะคะเขาก็แนะนำน้ำจิ้มของเขาด้วยนะคะก็คือน้ำจิ้มนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในไทยนะคะชื่อน้ำจิ้มว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดลาวนะคะจริงๆมันจะเป็นน้ำจิ้มมีปลาร้ากับไม่มีปลาร้านะคะแต่ว่าโมผสมเข้าด้วยกันนะคะ <laughs> ก็คือพลาดนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะสีสันแบบนัวๆอยู่นะ นี่เดี๋ยวโมขอชิมแบบเพียวๆก่อน น้ำจิ้มเขาจะเป็นหวานหวานนัวๆเค็มๆหวานหวานนัวๆเผ็ดๆอ่ะแต่อาจจะแบบไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดนะเป็นแนวออกนัวๆ จิ้มกับ ซีฟู้ดลาว นัว ร้านนี้คือนัวอร่อยนะมาเมนูต่อไปนะคะ <laughs> เยอะมากเลย แต่แดมก็คือเป็นชื่อเมนูว่าซี่โครง
<laughs>
เมนูซี่โครงหมูอบชีสนะคะนี่ก็มาแบบว่าเป็นชีสโปะข้างหน้าเลย ไม่มีน้ำจิ้มใช่ไหม
ไม่มีมั้ง
ซี่โครงหมูอบชีส มันจะเป็นแบบหวานๆอ่ะแต่มาว่าโอเคนะอร่อย ซี่โครงก็แบบร่อนดีด้วย นุ่ม ให้น้องนิวกิน แต่ถ้าร้อนๆอ่ะอุ้ยร้อนอ่ะอุ้ย เนาะ
โดนอะไร
ไอเนี่ยไฟช็อต
ฮะไฟไม่ช็อตได้ไงอ่ะ
ไม่รู้แบบร่างกายมันแบบอย่างเงี้ยมันจี๊ดขึ้นมา
<laughs> น้องเหมือนหมูสะดุ้งเลยเมื่อกี้
ก็มันจี๊ดขึ้นมาเมื่อกี้ตรงข้อศอกอ่ะโอเค โมก็จะกลับมากินที่ตรงแซ่บๆดีกว่าเนาะ
ชอบเมนูไหนที่สุดครับ
โมชอบก็จะเป็นเนี่ยที่มีปลาร้าคือโมว่าเขาเป็นจุดเด่นเลยนะก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้โมก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากดูต่อก็เดี๋ยวโมกับนิวจะเข้ามากินไปเรื่อยๆแหละถ้าใครอยากดูก็อยู่กันต่อนะฝากไว้ด้วยนะคะกับร้านแซ่บโอชานะถ้าใครสนใจก็เข้าไปใต้คลิปเลยนะคะเดี๋ยวให้นิวแปะลิงก์ไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โมกับนิวด้วยนะคะกับช่องมีนาวนะคะมาถ้าใครว่างก็อยู่กันต่อมานั่งกินกันจ้า
มาถึงเวลาของฉันสักที
ยำหอยนางรมหอยนางรมอู้ปวบ
มีข้าวด้วยนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเอาข้าวมากินกับอะไรเนี่ย
นั่นสิขาหมูไง
นี่ก็คือขาหมูที่หั่นแล้วนะ ดู น่ากินมากเลยอะ
เนื้อแบบลุยดีมากเลยเนื้อนุ่ม
นุ่มมากเลยอะขนาดเขาจับ
เนื้อนุ่มมาก
เขาลองชิมขาหมูก่อนดีกว่าช่วงนี้ก็จะเป็นกินแบบชิลๆแล้วกันเนาะ
เนาะ
และมื้อนี้ก็คือข้าวเช้า ของเขาข้าวของเธอมา
กี่โมงอะบ่ายโมงบ่ายเย็นๆแล้วอะ
อ้าวแต่เธอตื่นก่อนเขาเนี่ยเธอไม่ได้กินอะไรเหรอ
ฮะ เขามาเล่นกับจุ้ง จุ้งไม่มีเพื่อนเล่น
อืม
แซ่บนัวไหม
ใช่เขารู้สึกถึงคำว่าลาวอ่ะ
อืม
มันแบบอร่อยดีเนาะ
อีสานอะ
อืม
อีสานแท้อะ
เขาชอบกินเส้นเดี๋ยวลองชิมน้ำเนี่ย
อันนี้มันไม่ได้แซ่บแบบอันเนี้ย แต่ว่ามันจะมีความ
อันนี้มันมีกลิ่นผักอันนี้
นัวของปลาร้า
แต่เธอชอบนี่ผักอันเนี้ย
มันก็ควรจะที่จะเป็นแบบนี้ไง
อืม ไม่ติดเด็ดเด็ดเด็ดลองของโปรดเขาดีกว่า
โมกินข้าวไม่ได้กินข้าวเลยนะคลิปเนี้ยไม่รู้จะกินกับอะไรอ่ะ
ต้องเป็นข้าวเหนียวเหรอ หอยนางรมก็ตามมาตรฐานนะ น้ำเขาคล้ายๆน้ำตกแหละ
แต่เมนูเขาหลากหลายมากเลยนะทุกคนต้องเข้าไปดูอะเมนูเยอะมากแต่ส่วนตัวโมชอบนะชอบตำๆยำๆเนี่ย โดยเฉพาะตำเนี่ยอร่อยแซ่บ
อืม
นัว
อันนี้มันเป็นแบบ ฟิวชั่นอ่ะ
แบบไหนคะ สำหรับคนที่ชอบน้ำยำที่ใส่วาซาบินะเอาหมูมา ขาหมูเยอรมันอ่ะอร่อย กรอบนอกนุ่มใน
อืมลองกับ จิ้มกับซีฟู้ด เขารู้สึกดีนะเวลา กิน พอกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวต้องตามด้วยส้มตำอ่ะ
อร่อยเหรอจิ้มกันเนี่ย
อืม ก็ขาหมูอ่ะพวกขาหมูพวกอะไรพวกนั้นก็ต้องจิ้มได้สองน้ำจิ้มอยู่แล้วน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไงคะ อร่อยอยู่ แล้วก็แกมด้วยส้มตำ
ส้มตำขายดีครกนี้
ใช่เขาว่าเขาชอบจานนี้ที่สุดส้มตำอันนี้ที่สุด วันนี้ก็จะไม่ได้เจอจุ้งนะ
จุ้งไปไหน
จุ้งอยู่ในห้อง
ไม่งั้นอ่ะโต๊ะเนี้ยก็คือเละอะนะทุกคน
ตั้งแต่จุ้งมาใหม่ๆอ่ะจุ้งเคยวิ่งกระโดดจนน้ำมาม่าหกใส่ตัว
เพราะว่า แล้วต้องอาบน้ำเลยอะ
ใช่
หมูหมูหมู ขาหมูขาขาขาหมู
อืม
ขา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 หมูกลัวอ้วนนะ กินได้อีกประมาณ3 มื้อ
เกิน ถ้าไม่เสียก่อนอ่ะก็คือเราไม่ต้องซื้อข้าวกินแล้วอ่ะ
ทุกคนมากินด้วยกัน
เขาส่งมาเยอะเกินไปอ่ะเดี๋ยวนี้จุ้งมันดื้อกว่าเดิมแล้วก็ แข็งแรงมากขึ้นแล้วนะทุกคนมันกระโดดแบบได้ไกลได้สูงมากอ่ะปีนขึ้นคอมนิวแบบเมื่อวานเมื่อคืนมันเป็นบ้า
ฉลาดคือฉลาดอะคือกั้นไว้ตรงไหนก็คืออ้อมไปอีกทาง
อืม อืม เนี่ยถ้าเกิดว่ามันออกมามันกระโดดขึ้นแน่เลยอ่ะ
กระโดดไกลอะคือว่าจะไม่ถึงอะแต่แบบอ่ะลองปล่อยดูซิว่าจะถึงไหมถึง <laughs> สุดยอด ปูม้าถือว่าสดอยู่นะทุกคน
เออเขายังไม่ได้ลองอันนี้แหละ ซี่โครง
เธอน่าจะชอบ
โอ้ย
อืม ดีไหม
ก็โอเคอยู่นะ
อื่นแล้วอ่ะ
ทำไมอิ่มไวอ่ะ
มื้อแรกไง
ไปเอาจุ้งมาสิไปล้างมือด้วย
จุ้งค่ะ
เอาตัวปวดออกมาละเพื่อนๆเป็นไงไหมแบบว่า
โอ้มาหาแม่
ถ้าเพิ่งตื่นแล้วกินข้าวมื้อแรกอ่ะแล้วถ้าแบบหิวจัดๆอ่ะแล้วพอมากินอ่ะมันจะกินได้น้อยนะ
โอ้
เนี่ยนิวกับโมเป็นนะแล้วตอนนี้โมก็เลยกินได้น้อยแต่นิวยังไม่อิ่มนะ ยังเพลิดเพลินอยู่
ไม่ให้ออกมาก็คือว่าหนีไปนอนใช่ไหมคะโอ้ย น่ารักจริงๆเลยซนจนต้องไล่เข้าไปข้างในเลยเหรอครับแล้วทีนี้หนูก็งอนใช่ไหม
<laughs> งอนเหรอ
งอน
งอนโอ้ยงอนหรือง่วง
<laughs> ว่าผมครับผมดื้อแต่ว่าผมก็แข็งแรงใช่ไหมคะ
จุ้งมันแพ้กลิ่นปลามากเลยเนาะ
ปลากระป๋องอะ
เออได้กลิ่นปลากระป๋องโห
ยั่วยวนหัวใจใช่ไหม
แล้วก็อะไรนะปลาทู
แต่ว่าไม่ให้กินครับเพราะว่ามันเป็นของคนเดี๋ยวหนูตายครับ
อยู่นิ่งๆแบบนี้น่ารักจะนิ่งแต่พอตอนง่วงใช่ไหม
กินอะไรครับ ผมกิน
กินจุ้งนี่ไง
ผมกินด้วยได้ไหมครับ
กินจุ้งไหม
มันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่ยพลิกปลายตาเลยไหม
กินด้วยได้ไหมครับกินจุ้งขอกินจุ้งด้วยได้ไหมครับ จุ้งอะ ทุกคน กับนิวอะเขาเป็นอะไรไม่รู้พอเวลาเขาประสานตากันเขาจะยุ่ง <laughs> เขาจะชอบแบบซ่อนแอบกันอะปะสายตากันไม่ได้ใช่ไหม
มันน่ะติดเขามากับเธอเขาบอกแล้ว
หนูกินไม่ได้ครับผมหนูไม่ใช่คนครับ
เฮ้ยดูน่าสนใจ ดูมีสมาธิ
หนูไม่ใช่คนนะครับหนูกินของคนไม่ได้ครับ ดูมือน่ารักจริง เขาจะไปตักจานไหนก็จะมอง จะไปตักจานไหนก็จะมองดูดูดูเขาจะกินดูเขาจะกินเขาจะมอง หนูทำ จุ้งบอกว่าอย่าทำบาปผม
<laughs>
อย่าทำบาปผมครับผมก็อยากกินเหมือนกันแหละครับใช่ไหม
กินได้น้อยจริงด้วย
มันเป็นมื้อแรกของวันไง
แต่ก็เยอะอยู่นะโอเคคลิปนี้บ๊ายบาย